ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยค่ะ พอดีเราเล่นโซเชียล และทีนี้เราเลื่อนไปเห็นการทำ T M S เราก็เลยลองกดเข้าไปดู แล้วก็เราก็ไปดูตามพวกเขารีวิวตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่องดูมาสักพักแล้ว ทีนี้เราก็เดี๋ยวลองไปทำดูดีกว่า ก็น่าจะไม่เสียหายอะไรค่ะ เพราะดูจากชื่อคุณหมอแล้วก็ไปติดตามคุณหมอคนนี้ทำงานที่ไหน อยู่โรงพยาบาลอะไร รักษา T M S อะมานานมากแค่ไหนแล้ว มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เยอะหรือเปล่า แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจนเราได้ข้อมูลมาแน่แน่ชัดแล้วว่าเออหมอคนนี้เก่งนะ ทำ T M S นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ รักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ แต่ไม่ได้รักษาแบบกระตุ้นพัฒนาการอื่นๆค่ะ ก็ติดตามอาการทานยาอะไรปกติเลยค่ะ อาการไม่นิ่ง ไม่สื่อสาร แล้วก็กระตุ้นตัวเองเยอะมากๆค่ะ เยอะเลยค่ะ น้องมองหน้าสบตา แล้วก็สื่อสารเยอะขึ้น เข้าใจความหมายที่เราพูดมากขึ้นค่ะ อยากบอกว่าเด็กกลุ่มนี้มันมันรอการรักษาไม่ได้ ทำ T M S เนี่ยคือเห็นผลไวมากที่สุดค่ะ